นี่ฉันรู้นะจ๊ะว่าพวกหล่อนนอนดึก ฉันก็เลยเอาคลิปทอดปลามายั่วพวกหล่อนตอนดึกนี่แหละนี่เห็นปะล่ะปลาอินทรีแดดเดียวของฉันเธอดูเนื้อปลาก่อนดูความสดความแดงความฉ่ำเนื้อแน่นๆทอดแบบนี้นะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้เลยปลาสุกแล้ว 100% แต่จะขี้เกียจขนาดนั้นนะคะนี่อ่ะ ทอดแป๊บเดียวเองค่ะ 3-4 นาทีก็ได้ปลาสุกแล้วเนี่ย นะคะอ่ะสนใจพิมพ์ปอปลา1นะคะเธอดูแต่ละชิ้นสิสุกเสมอกันนะคะอุ้ยสีเหลืองนวล น่ากินค่ะน้ำมันก็ใสสะอาดนะคะเหมือนกับน้ำประปา ใสกว่านี้เป็นน้ำประปาแล้วนะเนี่ย สดสะอาดค่ะเธอนี่ทำแบบนี้ค่ะนี่ อุ้ยน่ากินพิมพ์ปอปลา1มาค่ะมานะคะอ่ะพูดผิดผิดถูกถูกอู้นี่ลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกกระทะหนึ่งแล้วนี่ทอดทีเยอะมากเธอตั้งเตากันวันหนึ่ง 4-5 เตาทอดกันฉ่ำๆออเดอร์ใน TikTok ตอนนี้1,000 กว่าบ้านแล้วค่ะ จะ 2,000 บ้านแล้วนะคะขายดีเป็นสินค้าขายดีที่สุดใน TikTok ตอนนี้ <laughs> โอ้ยพูดผิดพูดถูกลิ้นรัวนะดูคลิปไปก็หิวเองนะคะจะเอามายั่วคนอื่นสรุปก็คนภาคก็หิวนี่อ่ะเห็นปะล่ะน้ำมันก็เดือดปลาก็สุกได้ที่ก็ตักขึ้นมานะคะเราก็ขายกันเป็นแพ็คนะคะสุญญากาศอย่างดี1แพ็คจะได้ปลาอินทรีน้ำหนัก400กรัมนะคะ 4-5 ชิ้น ราคา429 บาทส่งฟรีไม่มีปลายทาง นี่เห็นปะล่ะดูกระทะก็ใหม่เอี่ยมตะลงตะหลิวอุ้ยเธอสดสะอาด ทำกันแบบว่า นอกจากรสชาติที่ดีและความสะอาดยังแบบพรีเมียมการันตี นะคะ เชลไม่ชิมแพรรี่ชิมเองนี่ครัวคุณต่อยไม่เคยไปนะคะรายการไหนไม่เคยออกนะคะ <laughs> นี่อยากให้ดูไงว่าเนื้อปลามันสดมาก นี่นี่นี่แล้วก็เป็นแบบนี้นี่ขายเป็นแพ็คแบบนี้ไง เธอใครนอนดึกพิมพ์ปอปลาหนึ่งมาจ้ะ พิมพ์ปอปลาหนึ่งใต้คลิปนี้เลยแล้วก็สั่งสินค้าดิฉันทุกชนิดโอนเงินบัญชีนายไพวันเท่านั้นนะคะบัญชีอื่นมิจฉาชีพทั้งหมดเพจที่ใช้ชื่อว่าปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่เป็นเพจมิจฉาชีพอย่าไปสั่งนะคะระวังให้ดีอ่ะไป นี่อ่ะกดพิมพ์ปอปลาหนึ่งพิมพ์ปอปลาหนึ่ง นี่ไหมล่ะ4ชิ้นฉ่ำๆ400กรัมเธอ หิวข้าวนะคะเอามายั่วกันดึกๆนี่ดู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  อยากให้แบบ โทรศัพท์มันมีกลิ่นได้อะนะอยากให้เป็นแบบเหมือน จิตสัมผัสนะคะ <laughs> อยากให้พวกหล่อนมียานทิพย์หย่อนจะได้รู้ว่าปลาดิฉันหอมขนาดไหนนี่ทำสดไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาแดดเดียวทานเล่นได้ สดสะอาดอุ้ยหิว วันนี้ก็มีคนถามดิฉันมาเยอะนะคะแพรรี่คิดยังไงกับโหนกระแส อ่ะพระจริงพระปลอมพระแท้พระเก๊เนื้อเงินเนื้อทองก็ว่ากันไป ดูไม่ยากหรอกค่ะคุณนะคะเนื้อเนี่ยดูไม่ยากหรอก <laughs> หมายถึงเนื้อปลาเนี่ยนะคะ มันดูไม่ยากหรอก เออ ถ้าเนื้อพระไม่รู้ ถ้าเนื้อปลาพอได้ นี่ เออ นะคะ อ่ะ อันเนี้ยเนื้อแท้แน่นอน แดกได้นะคะ เออ ถ้าเนื้อพระเอาไว้ก่อนนะคะ เออ ขอไปศึกษาก่อนนะคะ เออ คนละสายกัน นี่ อ่ะ ไม่เคยส่องพระค่ะ เคยแต่ส่องแต่ผู้ชาย ถ้าให้จำแนกผู้ชายได้อยู่ เออ จำแนกพระพักก่อน อันนี้ขายนะคะ พิมพ์ปอปลา 1 ปอปลา 1 นี่เป็นแพ็คแบบนี้ นี่แพ็คให้แล้ว ปลาอินทรีแดดเดียว เอาไปสี่ชิ้นเลยนะคะ 400 กรัม 429 บาท ส่งฟรี นี่ อันนี้เนื้อแท้แน่นอนนะคะ กินได้ เออ เข้าท้องเข้าไส้นะคะ อ่ะ ไม่มีสรรพคุณนะคะ ไม่มีความขลัง ทำให้อิ่มท้องอย่างเดียว ทอดเสร็จสำเร็จรูป พร้อมทาน สนใจพิมพ์ปอปลา 1 ปอปลา 1 ปอปลา 1 ใต้คลิปนี้เลยจ้า